สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้เริ่มกันที่พระปิดตาด้านหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่พญาครุฑนะคะ รายการที่หก เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระฤาษีนะคะ รายการที่แปดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จสองหน้านะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงปู่สวงนะคะ รุ่นสร้างศาลา รายการที่สิบสี่นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ มีเม็ดมวลสารนะคะ ด้านหลังจะเป็นแผ่นนะคะ แผ่น แผ่นโลหะนะคะ แล้วก็มีรอยจานนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวมีคราบรักปิดทอง ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังรูปหัวใจนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังเป็นยันวงกลมนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญย้อนยุคหลวงพ่อทองมานะคะ ปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะ อุดมทรัพย์ นะคะ เป็นเหรียญอุดมทรัพย์นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นลุดิเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพิมพ์เก้าชั้นนะคะ จะมีคราบรักปิดทองที่องค์พระนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อขายนครศรีธรรมราชนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระลีลานะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระปิดตา รายการที่ยี่สิบเก้าพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ วัดสว่างทาสี รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สามสิบสามเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปด รายการที่สามสิบสี่นะคะ สมเด็จขี่พญาครุฑนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยัน รายการที่สามสิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้ง เหรียญห่วงเชื่อมนะคะ จังหวัดอยุธยา รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ วัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระผงหลวงปู่หลวงพ่อกเกษมเขมโกนะคะ รุ่นมหากุศลนะคะ หลวงพ่อเกษม รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังผิวขรุขระ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังจะมีเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ สมเด็จด้านหลังก้างปลานะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระนอนด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ น่าจะเป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ